ไวยากรณ์ต้องเก่ง
ที่ต้องเก่งทำตัวแทบต้องชัวเรื่องพลาดไม่ให้ขาดเวียพลาดต้องตระหนักปัจจัยแค่ใส่ใจก่อนล่ำเรียนนี่คือนักเรียนบาลี
เริ่มต้นด้วยอักขระ
จำให้ได้นะนามาศัพท์จำนวนนับคือสังขยานาติตามคือสัพพนามรวมพวกสามคืออายศัพท์อย่าลืมนับอาขยาอย่าให้พลาดกิริยากิจไปเอาข้อคิดในธรรมบทแล้วก็จดเอาไว้ต้องจำเพื่อจะนำไปสอนตัวเองซึ่งเมื่อเก่งจะได้ไปสอบ
บุญเก่าหนุนนำให้ฉันเป็นนักศึกษา เล่าเรียนวิชา ภาษาบาลี ดุจดังแก้วมณี ที่บันทึก คำสอนพระศาสดา ทุกตัวอักษรคือตัวแทนพระสัมมา ฉันจะศึกษาด้วยความเคารพบูชา ดังนั่งต่อหน้าพระพุทธองค์
สามเณรคือเหล่ากอของสมณะ ผู้เป็นหัวใจในการธำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา เหตุเพราะมีวัยที่เหมาะสมที่สุดในการฝึกฝนอบรมตนเอง สามารถเรียนรู้และทรงจำคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างดีเยี่ยม หากได้รับการดูแลเอาใจใส่และการฝึกฝนอบรมตามพระธรรมวินัยแล้ว ก็จะทำให้สามเณรเติบโตเป็นพระภิกษุ ผู้เป็นเนื้อนาบุญและที่พึ่งให้กับมวลมนุษยชาติต่อไป ธุดงคสถานชัยบาดาลจึงได้จัดให้มีการบรรพชาสามเณร บวชเรียนภาค pariyat ธรรม คือนักธรรมและพระบาลี ควบคู่ไปกับการให้ความรู้วิชาการทางโลก เพื่อให้เยาวชนที่มีความสนใจได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาพระธรรมวินัย เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี มีความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมที่โลกต้องการ เปิดรับสมัครเด็กชายอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี ผู้จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า พฤษภาคมนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สอบถามรายละเอียดได้ทางโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สองหกสาม ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด หรือ ศูนย์เก้าสอง สองหนึ่งเก้า สี่สองสี่สอง Facebook ธุดงคสถานชัยบาดาล ไลน์ เอฟ ซี เอ บี ไอ จี
ฉันจะตั้งปณิธาน เราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม